สวัสดีเจ้าวันนี้เรามาต่อพระธรรมยอห์นบทที่สิบเอ็ดเนาะเจ้าขอพระเจ้าทรงอยู่กับเฮาขอพระเจ้าเป็นกำลังของหมู่เฮาเป็นความเข้าใจของเฮาด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าสูงสุด เจิมถ้อยคำและพระกรรมของพระองค์ เอ่อกล่าวในจิตในใจของเฮาแต่ละคนนะเจ้าสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูขอบคุณพี่น้องตัวนะเจ้า อ่าลาซารัสเอ่อตาย ยอห์นบทที่สิบเอ็ดมีปอจายคนหนึ่งชื่อลาซารัสกำลังบ่สบายเขาอยู่ที่หมู่บ้านเบธานีกับมารีตึงมาธาพี่สาวของเขา มารีคนนี้เป็นแม่หญิงที่เอาน้ำมันหอม ถอกลงบนตีนของพระเยซู แล้วเอาผมของตัวเก่าเจ็ดตีนให้พระองค์ ลาซารัสที่บ่สบายก็เป็นน้องบ่าวของมารีคนนี้ พี่สาวทั้งสองคนของเขาก็ใจก็ใจคนไปบอกพระเยซูว่า อาจารย์คนที่อาจารย์ฮักกำลังบ่สบาย ปกองพระเยซูได้ยินจะอั้นพระองค์ก็อู้ว่า สุดท้ายแล้วผลของการบ่สบายนี้ก็บ่ใจ้ความตาย เพื่อคนจะได้หันความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า กับของพระบุตรของพระองค์ผ่านการบ่สบายนี้ พระเยซูฮักมาตากับน้องสาวของนางตึงลาซารัสตวย ตอนพระองค์ได้ยินว่าลาซารัสบ่สบาย พระองค์ก็ยังย้างอยู่ที่เก่าไปแหมสองวัน หลังจากนั้นพระองค์ก็บอกกับสาวกว่าเฮาปิกไปแคว้นยูเดียนกันเตอะ ยูเดียกันเตอะ หมู่สาวกก็อู้กับพระองค์ว่า อาจารย์บักกี่วันมานี่หมู่เจ้ายิวที่หั่น ฮิเอาบะหินจะขว้างอาจารย์ให้ตาย อาจารย์ยังจะไปที่หั่นแหมกา พระเยซูตอบว่าตอนเมื่อวัน ตอนเมื่อวันมีสิบสอง ชั่วโมงบ่ใจกา ถ้าไผ่เตียวตอนเมื่อวันก็จะบอกข้องสะดุดย้อนมีแสงสว่างของโลกนี้ แต่ถ้าไผ่เตียวตอนเมื่อคืนก็จะข้องสะดุด ย้อนบ่มีแสงสว่าง หลังจากที่พระองค์อู้จะอั้นแล้วพระองค์ก็บอกกับหมู่สาวกแหมว่า ลาซารัสเปื้อนของเฮาหลับไปแล้วแต่เฮาจะไปที่หั่น เพื่อฮ้องเขาให้ลุกขึ้นมา สาวกของพระองค์ก็อู้ว่า อาจารย์ถ้าเขาหลับอยู่เขาก็ยังแควนขึ้นแล้วก้า พระเยซูหมายถึงว่า ลาซารัสตายแล้วแต่หมู่สาวกคิดว่าพระองค์หมายถึงเขานอนหลับบ่ได้ จะอั้นพระเยซูก็เลยอู้ซื่อๆกับหมู่เขาว่า ลาซารัสต๋ายแล้ว และย้อนเฮาหันแก่หมู่ต้าน เฮาถึงดีใจ๋ตี้บ่ได้อยู่ตี้หั้น เปื้อหมู่ต้านจะได้เจื้อวางใจ๋เฮานักขึ้น หมู่เฮาไปหาเขากั๋นเต๊อะ โทมัสตี้เฮาที่เขาฮ้องกั๋นว่าแฝด ก็อู้กับสาวกคนอื่นว่า หมู่เฮาไปกั๋นเต๊อะ ไปต๋ายตวยกั๋นกับอาจ๋ารย์ บ่ากองพระเยซูไปถึงหมู่บ้านเบธานี ก็ได้ข่าวว่า เขาเอาศพลาซารัสไปฝังไว้ตี้อุโมงค์ฝังศพได้สี่วันแล้ว หมู่บ้านเบธานีอยู่ใกล้กรุงเยรูซาเล็ม ห่างกันประมาณสามกิโลเมตร หมู่จาวยิวหลายคนก็มาปลอบใจมาธากับมามารี ตี้น้องบ่าวของหมู่นางต๋าย เมื่อมาธาได้ยินว่าพระเยซูมา นางก็เตียวออกไปหาเพื่อต้อนรับพระองค์ แต่มารียังอยู่ในเฮือน และมาธาอู้กับพระเยซูว่า อาจารย์ ถ้าอาจารย์อยู่กับหมู่เฮา น้องบ่าวข้าเจ้าข้าเจ้าก็จะบ่ตาย แต่ถึงบัดเดี๋ยวนี้ข้าเจ้าก็ฮู้ว่า พระเจ้าจะให้กู้สิ่งกู้อย่างที่อาจารย์ขอ พระเยซูอู้ว่า น้องบ่าวของเจ้าจะเป็นขึ้นมามีชีวิตแหมเตื้อ มาธาอู้ว่า ข้าเจ้าฮู้ว่าเขาจะเป็นขึ้นจากความตายในวันสุดท้าย พระเยซูอู้กับมาธาว่า เฮาเป็นผู้ที่ยะฮื้อคนเป็นขึ้นจากความตาย และฮื้อชีวิตกับหมู่เขา กู้คนที่วางเชื่อวางใจเฮา ถึงแม้นตายไปแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ แล้วไผที่ยังมีชีวิตอยู่กับเชื่อวางใจเฮา เขาก็จะบ่มีวันตาย มาธาเจ้ามาธาเจ้าเชื่อจะอั้นก่อ มาธาก็บอกพระองค์ว่า อาจารย์ ข้าเจ้าเชื่อว่าอาจารย์เป็นพระคริสต์ เป็นพระบุตรของพระเจ้าที่ว่ากันว่าจะเข้ามาในโลกนี้ อาเมน หลังจากมาธาอู้จะอั้นแล้ว เขาก็ปิ๊กไปฮ้องมารี น้องสาวของเขามา ลักอู้กันสองคนว่า อาจารย์มาแล้ว ต้านถามหาน้องตวย บกองมารีได้ยินจะอั้นก็ฟั่งลุกไปหาพระเยซู พระองค์ยังบ่เข้าไปในหมู่บ้านเตื้อ พระองค์ยังอยู่ที่เก่าที่มาธาไปหา และหมู่จาวยิวที่มาปลอบใจมารี หันมารีฟั่งลุกออกจากเฮือนไป หมู่เขาก็คิดว่ามารีจะไป ไปไห้ตี้อุโมงค์ฝังศพหมู่ฝังศพ หมู่เขาก็เลยตวยมารีไป เมื่อมารีไปถึงตี้ตี้พระเยซูอยู่ก็หันพระเยซู แล้วก็ยอบลงกราบที่ตีนของพระองค์ แล้วอู้ว่า อาจารย์ อาจารย์อยู่ที่นี่น้องบ่าวข้าเจ้าก็จะบ่ตาย ถ้าอาจารย์อยู่ที่นี่น้องบ่าวของข้าเจ้าก็จะบ่ตาย สุมาเตนะเจ้า เมื่อพระเยซูหันมารีไห้ กับหมู่จาวยิวที่ตวยมารีมา ที่ปากันไห้ตวย พระองค์ก็บ่บ่ม่วนใจกับทุกข์ใจ แล้วพระองค์ก็อู้ว่าหมู่ต้านเอาศพไปไว้ที่ไหน หมู่เขาก็ตอบว่าอาจารย์ตวยมาผ่อเต๊อะ แล้วพระเยซูก็ไห้ พระเยซูก็ไห้ หมู่จาวยิวที่ตวยมาอู้กันว่า พอรอป้าจายคนนี้ ฮักลาซารัสนักขนาด แต่บางคนก็อู้ว่า เขาย่าคือคนตาบอดพอหันได้ แล้วช่วยลาซารัสบ่ให้ตายบ่ได้กา พระเยซูก็บ่ม่วนใจแหมเตื้อ พระองค์ก็ไปถึงอุโมงค์ฝังศพ อุโมงค์นั้นเป็นถ้ำมีบ่อหินก้อนใหญ่ติดปากอุโมงค์อยู่ แล้วพระองค์ก็สั่งว่า กลิ้งบ่อหินออกลอ มาธาพี่สาวของลาซารัสก็อู้ว่า อาจารย์ เขาตายมาได้สี่วันแล้ว บัดเดียวศพก็เหม็นตึ้งแล้วกา พระเยซูก็อู้ว่า เฮาบอกเจ้าแล้วบ่ใจ้กาว่า ถ้าเจ้าเชื่อวางใจเฮา เจ้าก็จะหันความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า หมู่เขาก็เลยกลิ้งบ่อหินออก และพระเยซูก็เงยหน้าขึ้นอธิษฐานว่า ข้าแต่พระบิดา ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ฟังข้าพระองค์ กับข้าพระองค์ก็อู้ว่า ก็ฮู้ว่า พระองค์ฟังข้าพระองค์ตลอด ที่ข้าพระองค์อู้จะอี้ ก็ย้อนหันแก่คนตังหลายที่อยู่ที่นี่ เพื่อหมู่เขาจะได้เชื่อว่าพระองค์เป็นผู้ที่ใจข้าพระองค์มา บ่กองพระเยซูอู้จะอั้นแล้ว พระองค์ก็ฮ้องเอิ้นขึ้นมาว่า ลาซารัสเหยออกมาเต๊อะ แล้วลาซารัสที่ตายไปแล้วก็เตียวออกมาจากอุโมงค์ มีผ้าปันมือ ปันตีนกับหน้ากับหน้าเขาอยู่ พระเยซูก็เลยบอกคนต่างหลายว่า แก้ผ้าที่ปันเขาออกให้เขาเตียวไป หมู่จาวยิวตี้มาหามารีได้หันสิ่งตี้พระเยซูเยียะก็ปากั๋นเจื้อวางใจ๋พระองค์ แต่มีบางคนในหมู่นั้นไปเล่าสิ่งตี้หันพระเยซูเยียะหื้อหมู่ฟาริสีฟัง แล้วหมู่หัวหน้าปุโรหิต กับหมู่ฟาริสีก็ฮ้องประชุมสภาแซนเฮดรินแซนเฮดริน แล้วหมู่เขาก็อู้กั๋นว่า หมู่เฮาจะเยียะจาใดดี ป้อจายคนนี้เยียะหมายสำคัญหลายอย่างแล้ว ถ้าเฮาป่อยหื้อเขาเยียะจาอี้ไปติ๊กๆ คนตังหลายก็จะปากั๋นไปเจื้อเขาเหียหมด แล้วหมู่โรมันก็จะมาทำลายตึงพระวิหารและตึงจาติของเฮา แต่มีป้อจายคนนึ่งในหมู่นั้นจื้อคายาฟาส เขาเป๋นมหาปุโรหิตในในปี๋นั้น เขาก็อู้ว่า หมู่ต้านบ่ฮู้อะหยังอะหยังเลย หมู่ต้านบ่เข้าใจ๋ว่าสำหรับหมู่ต้านแล้วจะหื้อป้อจายคนนึ่งต๋ายเปื้อคน เปื้อคนตึงหมด ก็ยังดีเหลือคน ก็ยังดีเหลือหื้อคนใจ๋จาติตึง คนในจาติตึงหมดโดนทำลาย คายาฟาสบ่ได้อู้จาอี้ขึ้นมาคนเดียว แต่ย้อนว่าเขาเป๋นมหาปุโรหิตในปี๋นั้น พระเจ้าก็เลยหื้อเขาอู้เป๋นกำ กำตวยตักว่าพระเยซูจะต๋ายเปื้อจาวยิว และพระองค์บ่ได้ต๋ายเปื้อจาวยิวเต้าอั้น แต่เปื้อจะรวมคนของพระเจ้าตี้แตกขะแหลกขะแจไปไขว้โลกหื้อมาอยู่เป๋นหมู่เดียวกั๋น แต่วันนั้นหมู่ผู้นำจาวยิวก็วางแผนจะฆ่าพระเยซู พระองค์ก็เลยออกไปไหนมาไหนอย่างเปิดเผย ในตี้ตี้มีหมู่จาวยิว แต่ออกจากหมู่บ้านเบธานีไปตี้หมู่บ้านเอฟราฮิม อยู่ใกล้ๆตี้กันดารแห้งแล้ง แล้วพระองค์กับหมู่สาวกก็ยังอยู่ตี้หั้น ตอนเมื่อใกล้ถึงงานปัสกาของจาวยิว หลายคนตี้ลุกบ้านนอกมาก็ปากั๋นเข้าไปในกรุงเยรูซาเล็ม เปื้อเยียะพิธีล้างตั๋วหื้อบริสุทธิ์ก่อนงานนั้น แล้วคนตังหลายก็ปากั๋นเซาะผ่อหาพระเยซู ตอนตี้อยู่ในพระวิหารหมู่เขาก็ถามกั๋นว่า ต้าน ต้านกึ๊ดจาใด ป้อจายคนนั้นจะมาหามางานก่อ แต่หมู่หัวหน้าปุโรหิตกับหมู่ฟาริสีได้สั่งคนตังหลายว่า ถ้าไผหันพระเยซูอยู่ตี้ไหนก็ต้องมาบอกหมู่หักหมู่เขา เพื่อหมู่เขาจะไปยับพระองค์ สรรเสริญพระเจ้าที่เฮามีพระเจ้า พระผู้เลี้ยง พระผู้ไถ่ พระผู้ที่ฮักเฮา ที่เต็มยอมตายแล้วก็ยอมเสียชีวิตเพื่อเฮาเนาะเจ้า อ่า แล้วก็ฮ้อง ฮ้องไห้เสียใจก็เพื่อเฮานะเจ้า เฮาขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้า เป็นความฮักที่พระเจ้าเปิ้นยอมเสียสละ ปลดปล่อยเฮาให้เฮามีชีวิตมีอิสระ มีเสรีภาพ โซ่ตรวนพันธนาการของเฮาก็ได้หลุดไป ด้วยพระคุณและความฮักของเปิ้นของพระเยซูนะเจ้า เฮามี ผู้ช่วยให้รอด ที่เต็มเปี่ยมด้วยความฮักและเมตตาที่ทรงแสนดีกับเฮานะเจ้า อ่า ก็ขอบคุณพระเจ้านะเจ้า ขอสุมาเถิดนะเจ้าสวัสดีเจ้า ขอบคุณเจ้า อาเมนเจ้า